NT SME Pro Pack อินเทอร์เน็ตธุรกิจ SME เต็มสปีด ความเร็ว 1000/200 เพียงเดือนละ 599 บาท ฟรี เลือกได้ 1 บริการเสริม โทรฟรี 700 บาทต่อเดือน ซิมเน็ตท่อใช้เน็ตไม่อั้น ไม่ลดสปีด พร้อมโทรฟรี พื้นที่เก็บข้อมูล 100 จิก คลิกเลย www.ntplc.co.th
แหวนโบราณสืบตำนาน
นิลคือสัญลักษณ์ของความรักอันเป็นนิรันดร์นิลแท้คุณภาพดี ต้องผ่านการเจียระไนจากช่างฝีมือดี ผ่านการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ชื่อดัง ศูนย์ฝึกวิชาชีพอนันตพลพลอยการ สนับสนุนโดยกรมพัฒนาชุมชน และกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จำหน่ายนิลแท้ เครื่องประดับ สินค้าคัดสรรโอท็อประดับ 5 ดาว ชนะเลิศระดับประเทศ ของฝากอันล้ำค่าจากเมืองกาญจนบุรี รับทำเนตรพระจากนิลแท้ทุกรุ่นทุกขนาด และยังจำหน่ายเห็ดโคนเมืองกาญ 1 ปีมีครั้งเดียว นิลแท้เนื้อดี คุณภาพดี ต้องนิลที่ร้านอนันตพลพลอยการ โทรศัพท์ 034 512 144 บริหารงานโดย คุณกินไนท์สิริพฤกษา
ขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
รักบ้านรักธานินปกป้องทานรัก
ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนำข้าราชการประกอบพิธีถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันท้องถิ่นไทย ประจำปี 2566 วันที่ 18 มีนาคม 2566 เวลา 8:30 น.ที่ศาลา 60 พรรษามหาราช อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันท้องถิ่นไทยประจำปี 2566 พร้อมด้วย ว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาถ่ายเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายศิวบูลย์ ชาวศิลป์ท้องถิ่นจังหวัดกาญจนบุรี และสมาชิกสภา ข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่น บุคลากรสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว คณะรัฐมนตรีได้กำหนดให้วันที่ 18 มีนาคมของทุกปี เป็นวันท้องถิ่นไทย เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ แห่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ได้ทรงมีพระบรมราชโองการ ให้ยกฐานะตำบลท่าฉลอมขึ้นเป็นสุขาภิบาลท่าฉลอม เมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2448 นับเป็นจุดเริ่มต้นของการกระจายอำนาจการปกครองให้ประชาชนในท้องถิ่น ได้เข้ามามีส่วนร่วมอย่างแท้จริง เป็นการวางรากฐานที่สำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตย และเป็นการถือกำเนิดของการปกครองส่วนท้องถิ่นครั้งแรกในประเทศไทย เป็นการพัฒนาไปสู่การกำหนดนโยบายแห่งรัฐ ในการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีความเข้มแข็ง สามารถเป็นกลไกในการพัฒนาประเทศได้อย่างยั่งยืน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ที่ได้ทรงวางรากฐานการพัฒนาท้องถิ่นรูปแบบการปกครองตนเอง ให้มีความมั่นคงตราบจนถึงปัจจุบันนี้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศมีความมั่นคง โดยมีระบบบริหารจัดการ มีการแก้ไขปัญหา และเป็นแกนหลักในการพัฒนาท้องถิ่นของตนเอง ให้มีความเจริญก้าวหน้า ประชาชนมีความเข้มแข็ง และมีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นอย่างแท้จริง ซึ่งนำความภาคภูมิใจมาสู่ปวงชนชาวไทยตราบจนถึงปัจจุบัน จังหวัดกาญจนบุรีเปิดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน ภายใต้กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติ ของหมู่บ้านท่องเที่ยวนวัดวิถีบ้านหนองทราย ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านหนองทราย ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี นายศักรินทร์ ทุมเสน รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติ ของหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถี บ้านหนองทราย โดยมีนายแรมเชียงกาผู้อำนวยการโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียงบ้านหนองทราย นายพิรัตน์ราชสุภานายอำเภอพนมทวน ให้การต้อนรับ และนางรัชนีโพธิสัตยา พัฒนาการจังหวัดกาญจนบุรี ชี้แจงหลักการและวัตถุประสงค์โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐ เอกชน ผู้นำชุมชน ผู้ประกอบการร้านค้า และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 200 คน การเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติถือเป็นแนวทางการท่องเที่ยวแบบใหม่ ที่ให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมเรียนรู้ ได้ซึมซับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชุมชน เกิดเป็นประสบการณ์ใหม่ให้กับนักท่องเที่ยวได้ และถือเป็นการส่งเสริมหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ ด้วยตนเองผ่านโปรแกรมที่ได้รับคัดเลือกทั้ง 10 โปรแกรมของชุมชน ที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้โปรแกรมการท่องเที่ยวได้เข้ามาเยี่ยมเยียน นำไปสู่การสร้างงานสร้างรายได้ และกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับชุมชนได้เป็นอย่างดีอาทิเช่น กิจกรรมสาธิตการผลิตผลิตภัณฑ์จากเส้นพลาสติก โปรแกรมบะหมี่สามสี โปรแกรมน้ำสมุนไพรใบเตย โปรแกรมผ้าทอสีมะละกอ โปรแกรมผ้าอเนกประสงค์ โปรแกรมขนมนางเล็ด โปรแกรมพริกแกงโบราณสูตรกะปิดำ โปรแกรมพลาสติก reuse โปรแกรมการทำทองม้วนสาหร่ายทอง และโปรแกรมการทำแซนด์วิชผ้าห่ม สำหรับการต่อยอดการสร้างประสบการณ์ให้กับนักท่องเที่ยวผ่านโปรแกรมชุมชนนั้น ชุมชนมีชุด DIY Kit ให้นักท่องเที่ยวสามารถนำไปทำเองที่บ้านได้ เป็นการสร้างความผูกพันกับชุมชนอีกทางหนึ่ง เช่น ชุดทำดอกไม้จากใบเตย ชุดทำอาหารพื้นถิ่นสำเร็จรูป ชุดทำทองม้วน ชุดพิมพ์ผ้าอย่างง่าย เป็นต้น
ไม่มี
เจ้าอาวาสวัดเสาหงส์อำเภอทองผาภูมิ ร่วมกับพี่น้องชาวมอญและพุทธศาสนิกชนร่วมสร้างบุญปั้นรูปเหมือนหลวงพ่ออุตมะ พระราชอุดมมงคล อดีตเจ้าอาวาสวัดวังวิเวการาม เพื่อให้ประชาชนได้กราบไหว้ มีคนร่วมทำบุญจำนวนมาก เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 18 มีนาคม 2566 ที่วัดเสาหงส์ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี พระครูกาญจนชินธรรม เจ้าอาวาสวัดเสาหงส์เป็นประธานพิธีร่วมสร้างบุญสมทบทุนปั้นรูปเหมือน หลวงพ่ออุตมะ พระราชอุดมมงคล ขนาดความสูง 9 ศอก โดยมีพระครูวรการจนะโชติเจ้าคณะอำเภอทองผาภูมิ เจ้าอาวาสวัดปรังกาสี พระมหาสุชาติ สิริปัญโย เจ้าอาวาสวัดวังวิเวการามอำเภอสังขละบุรี และพระภิกษุสงฆ์อำเภอทองผาภูมิ ร่วมกับพี่น้องชาวมอญและพุทธศาสนิกชนจากทั่วสารทิศร่วมพิธีในครั้งนี้ ซึ่งลำดับแรกมีพิธีเจริญพุทธมนต์ จากนั้นทำพิธีเทฐานรูปเหมือนหลวงพ่ออุตมะ พระราชอุดมมงคล มีประชาชนร่วมเทฐานกันจำนวนมาก สำหรับวัดเสาหงส์จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2484 เดิมเป็นวัดร้าง พอมีชาวบ้านมาจับจองที่ดิน จึงเกิดความคิดว่าควรจะสร้างวัดไว้เพื่อเป็นที่บำเพ็ญกุศลของชาวบ้าน เมื่อสร้างเสร็จแล้วจึงได้นิมนต์พระบุญ ซึ่งเดินธุดงค์ผ่านมาให้อยู่จำพรรษาจนถึงปัจจุบัน ได้มีการพัฒนาและสร้างวัดสร้างพระพุทธรูป สร้างเสาหงส์ให้มีความสวยงาม เพื่อประชาชนและนักท่องเที่ยวได้รู้ประวัติความเป็นมา
จะแลกที่ ตัวยี่ตัวงัวแต่จะพูดให้โดดนะ
ท่องเที่ยวสังขละบุรีคึกคักรับปิดเทอม ส่วนสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันเริ่มดีขึ้น เช้าวันนี้ที่ชุมชนบ้านวังกะและสะพานไม้อุตมานุสรณ์ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญนักท่องเที่ยวยังคงเดินทางมาท่องเที่ยวทำบุญใส่บาตรตามวิถีมอญด้วยการซื้อชุดใส่บาตรที่ชาวบ้านนำมาจำหน่ายในราคาชุดละ 99 บาท โดยมีชุดพื้นเมืองทางพม่ามอญกะเหรี่ยง ให้สวมใส่ตักบาตรและถ่ายรูปฟรี ซึ่งเป็นบริการที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก หลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมทำบุญใส่บาตรและนักท่องเที่ยวต่างทยอย เดินไปรับอากาศยามเช้าที่เย็นสบายบนสะพานไม้อุตมานุสรณ์ซึ่งเป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยและยาวเป็นอันดับ2รองจากสะพานอูเบงในประเทศเมียนมา เพื่อรับอากาศที่บริสุทธิ์และถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก โดยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เดินทางมาเป็นหมู่คณะ และครอบครัวเนื่องจากเป็นช่วงที่โรงเรียนต่างๆ เริ่มปิดเทอม เช่นเดียวกับบริเวณด่านเจดีย์3องค์ชายแดนไทยเมียนมา มีจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเช่นกัน โดยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เดินทางมาสักการะเจดีย์3องค์ สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และเลือกซื้อสินค้าที่ระลึกอัญมณีเฟอร์นิเจอร์ไม้ ขนมขบเคี้ยว เสื้อผ้า เครื่องเงิน เครื่องทองเหลือง ที่พ่อค้าทั้งชาวไทยและชาวเมียนมานำมาจำหน่ายในร้านค้าที่ตั้งอยู่รอบๆด่านเจดีย์3องค์ ขณะที่ทางการเมียนมายังคงไม่อนุญาตให้คนไทยข้ามแดนเข้าไปท่องเที่ยวในพื้นที่เมืองพญาตองซู ที่อยู่ตรงข้ามด่านเจดีย์3องค์ได้ เนื่องจากสถานการณ์ยังไม่สงบ ขณะที่บรรยากาศเริ่มโปร่งคุณภาพอากาศเริ่มดีขึ้น เนื่องจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้ประสานขอฝนหลวงในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อแก้ปัญหาหมอกควันฝุ่นละออง PM 2.5 ส่งผลให้มีฝนตกในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรตะวันตก พื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลม และพื้นที่ใกล้เคียง โดยเช้าวันนี้วัดค่าระดับมลพิษทางอากาศที่ 160 AQI ลดลงจากเมื่อวานที่วัดค่าได้ที่ 186 AQI ค่าความเข้มข้นของสารมลพิษ PM 2.5 อยู่ที่ 72.4 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ลดลงจากวันก่อนวันศุกร์วัดค่าได้ที่ 132 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ขณะที่ยังคงมีคำแนะนำให้หลีกเลี่ยงการออกนอกบ้าน โดยหากออกนอกบ้านให้สวมใส่หน้ากากอนามัย และให้ดูแลสุขภาพของเด็กเล็ก ผู้สูงอายุ และผู้ป่วยอย่างใกล้ชิด โดยคาดว่าหากมีฝนตกลงมาในพื้นที่เพิ่มขึ้น และประชาชนให้ความร่วมมือในการหยุดเผาสถานการณ์ไฟป่า และหมอกควันในพื้นที่จะค่อยๆดีขึ้นและกลับมาปกติในเร็วๆนี้
ตักไป
พบศพชายปริศนาแต่งตัวคล้ายตำรวจนอนเสียชีวิตกลางป่า อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์เบื้องต้นคาดเป็นชาวบ้านในพื้นที่ที่หายตัวไปเมื่อ 3 วันที่ผ่านมา เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 20 มีนาคม 2566 นายชัยวุฒิ อารีชน หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบศพเป็นชายนอนเสียชีวิตอยู่กลางป่าท้องที่หมู่ที่ 7 ตำบลด่านแม่แฉลบอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี ในเขตอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์หลังจากได้รับแจ้งนายชัยวุฒิจึงรายงานให้นายอนันต์โพพันธ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่ง และนายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งรักษาราชการอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชทราบจากนั้นจึงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่อุทยานพร้อมประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรศรีสวัสดิ์เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบศพเป็นชายสภาพนอนหงายไม่สวมรองเท้าลักษณะการแต่งกายสวมกางเกงขายาวสีเขียวขี้ม้าใส่เสื้อยืดแขนสั้นสีดำบริเวณอกเสื้อด้านซ้ายมีอาร์มตราสัญลักษณ์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ทราบสังกัดติดอยู่ส่วนข้อมือขวาสวมนาฬิกาห่างออกไปประมาณ5เมตรพบเป้สะพายสีดำตกอยู่1ใบเบื้องต้นยังไม่ทราบว่าผู้เสียชีวิตเป็นเจ้าหน้าที่หรือชาวบ้านกันแน่ขณะพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรศรีสวัสดิ์พร้อมพิสูจน์หลักฐานตำรวจและมูลนิธิกำลังเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุซึ่งต้องใช้เวลานานพอสมควรเพราะการเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุค่อนข้างยากและลำบากแต่อย่างไรก็ตามเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้สอบถามชาวบ้านในพื้นที่ทราบว่าผู้เสียชีวิตน่าจะเป็นนายหินชาวบ้านบ้านผุม่วงหมู่ที่7ตำบลด่านแม่แฉลบอำเภอศรีสวัสดิ์ที่หายตัวออกจากบ้านไปเมื่อ 3-4 วันที่ผ่านมาและยังไม่ทราบว่าเสียชีวิตด้วยเหตุใดซึ่งจะต้องรอให้เจ้าหน้าที่มาพิสูจน์หาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งต่อไปลูกสาวเหยื่อรถบรรทุกพ่วงถือรูปหน้าศพพ่อร้องศูนย์ดำรงธรรมเมืองกาญวันคดีไม่ได้ความเป็นธรรมหลังถูก10ล้อชนเสียชีวิตหลบหนีจากกรณีที่นายสมภพมีจันเพชรอายุ 46 ปีอาชีพรปภ. ถูกรถ10ล้อพ่วงเฉี่ยวชนขณะขับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างกลับบ้านที่บริเวณเส้นเลียบเมืองอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อเวลา 6:03 น.วันที่ 11 มีนาคม 2566 ได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตที่โรงพยาบาลซึ่งรถ10ล้อพ่วงคันก่อเหตุได้ขับหลบหนีไปทางญาติได้มาร้องกับทางสื่อมวลชนหวั่นจะไม่ได้รับความเป็นธรรมตามที่เคยได้เสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดวันที่ 20 มีนาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายสมบัติมีจันเพชรอาของผู้ตายพร้อมญาติพี่น้องกว่า 30 คนได้เดินทางมาขอร้องความเป็นธรรมต่อศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดกาญจนบุรีโดยมีนางสาววันดีมีจันเพชรอายุ 19 ปียืนถือรูปหน้าศพนายสมภพมีจันเพชรพ่อตัวเองด้วยความโศกเศร้าซึ่งทางญาติได้ชูป้ายที่เขียนข้อความใส่กระดาษแข็งข้อความในป้ายระบุว่าประมาทหนี้ไม่ช่วยญาติไม่ต้องขอโทษไม่ต้องการเยียวยาติดคุกพอคนจนไม่ใช่คนผิดเสมอคุกใช้ขังคนผิดขอท่านผู้บังคับบัญชากำกับดูแลคดีขอเปลี่ยนร้อยเวรเพราะคดีไม่คืบไม่เป็นธรรมหลักฐานหากันเองพี่หนูไม่ผิดคนผิดยังลอยนวลโดยว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาถ่ายเทศรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีลงมารับเรื่องด้วยตนเองพร้อมด้วยหัวหน้าสำนักงานจังหวัดกาญจนบุรีหัวหน้าศูนย์ดำรงธรรมผู้แทนจากกองบังคับตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีและรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีได้เชิญญาติไปสอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นพร้อมหาทางช่วยเหลือภายในศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดกาญจนบุรีผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะที่ญาติรอติดตามเรื่องอยู่บริเวณหน้าศาลากลางทางร้อยโททศพลชัยโกมินผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีทราบเรื่องได้เดินทางลงมาให้กำลังใจญาติผู้ตายที่มาร้องขอความเป็นธรรมต่อศูนย์ดำรงธรรมซึ่งทางผู้ว่าได้รับปากว่าจะติดตามเรื่องให้พร้อมจะประสานงานให้ไม่ทอดทิ้งแน่นอนซึ่งทางญาติได้ยินต่างก็ดีใจยกมือไหว้ขอบคุณทางผู้ว่า และโอกาสนี้ว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาถ่ายเทศรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้มอบหมายให้ศูนย์ดำรงธรรมเพื่อพดุงความยุติธรรมให้กับพี่น้องประชาชนในส่วนนี้ตนได้เข้ามากำกับดูแลตรงนี้แล้วก็ขอสร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากคดีนี้และขอให้พี่น้องประชาชนได้รับความยุติธรรมอย่างเต็มที่ทางด้านนายสมบัติมีจันเพชรอาของผู้ตายเล่าว่าหลังจากที่ได้พูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมก็ได้ทราบข้อมูลเพิ่มขึ้นซึ่งทีแรกทางร้อยเวรไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวให้ทราบเลยหลังจากการมาร้องเรียนขอความเป็นธรรมก็ได้ทราบว่าตอนนี้สามารถจับตัวคนขับรถได้แล้วและดำเนินคดีแล้วในข้อหาขับรถประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายตั้งแต่วันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมาแต่ทางตนเองก็ยังไม่เห็นหน้าคนขับรถคันก่อเหตุและก็ยังไม่เคยเห็นของกลางว่าอายัดไว้หรือยังซึ่งไม่ได้รับการติดต่อมาแต่อย่างใดทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนจนที่ไม่รู้เรื่องอะไรทางญาติถึงได้รวมตัวกันมาร้องทุกข์ต่อศูนย์ดำรงธรรมให้ช่วยทางด้านคดีซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าคดีจะนานแค่ไหนทางตนผิดหรือว่าทางเขาผิดแต่จากการที่ดูกล้องวงจรปิดทางเราไม่น่าผิดเพราะว่าคนดูทั่วประเทศเห็นคลิปแล้วก็บอกว่ารถพ่วงผิดแต่การทำงานไม่ได้ออกมาเหมือนในคลิปที่เราเห็นแต่กลับกลายเป็นแบบว่า 50-50 ซึ่งทางเราก็ไม่สบายใจทำไมไม่เหมือนกับที่เราคิดหรือกับที่ทางกฎหมายเขาทำเราเป็นฝ่ายสูญเสียอย่างนี้มันไม่ได้รับความเป็นธรรมจึงได้มาร้องทุกข์กับทางผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีขณะที่นางสาววันดีมีจันเพชรลูกสาวผู้ตายบอกว่าวันนี้ได้เดินทางมาคุยเรื่องของคุณพ่อเนื่องจากเรื่องของพ่อยังไม่มีความคืบหน้ายังไม่ได้ตัวคนร้ายซึ่งตอนนี้ก็ผ่านมาหลายวันแล้วจนจัดงานฌาปนกิจพ่อไปแล้วยังไม่ได้ตัวคนร้ายเรื่องก็ยังไม่มีความคืบหน้าซึ่งตอนบ่ายวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้เดินทางไปที่สถานีตำรวจเพื่อตกลงกับคนขับรถว่าจะเอายังไงแต่ก็ไม่รู้ว่าคนขับรถจะมาหรือไม่เพราะรอบที่แล้วก็บอกว่าจะมาแต่ก็ไม่มา
ท่านผู้การจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ท่านได้มอบหมายให้กับศูนย์ดำรงธรรมเพื่อไปดูความยุติธรรมให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ในส่วนนี้ผมได้เข้ามากำกับดูแลตรงนี้แล้ว ขอสร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากคดีนี้นะครับ ขอให้พี่น้องได้รับความยุติธรรมอย่างเต็มที่ครับ
ก็ได้รับข้อมูลข่าวสารอะไรมากขึ้นนะ โดยที่แท้ทีแรกอ่ะ ทางร้อยเวรอ่ะ ไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวอะไรให้เรารับทราบเลยแต่พอเรามาตรงนี้ปุ๊บอ่ะ ข้อมูลข่าวสารเราได้รับเพิ่มมากขึ้นว่าเนี่ย จับตัวผู้ต้องหาแล้วนะดำเนินคดีแล้วนะแจ้งข้อกล่าวหาแล้วนะอะไรเงี้ย
ได้ตัวแล้วเหรอครับสรุป
ก็บอกได้ตัวแล้วแต่อย่างผมก็ยังไม่เห็นนะ
อืม แต่คือเขาไม่ให้ญาติๆรู้เลย
ใช่
อืม
ก็คือบอกว่าจับแล้วตั้งแต่วันที่17ผมก็ยังไม่เค
ยังไม่เจอเลย
ยเจอผู้ต้องหายังไม่เคยเห็นหน้ายังไม่เคยเห็น ของกลางว่าอายัดไว้อย่างคือ
ไม่เคยได้รับการติดต่อเลย
รถ ไม่มีเลยครับ
อืม
มันก็เลยเนี่ย ทำเหมือนคล้ายๆว่าเราคนจน
อืม
ไม่รู้แต่ไม่รู้อะไรเหมือนตาสีตาสาโดยทั่วไปอย่างเงี้ย
เราถึงได้มาร้อง
เราถึงได้มาร้องทุกข์กับท่านผู้ว่าให้ท่านช่วย เรื่องทางด้านคดีเพราะว่าทางด้านคดีเราประชาชนเราไม่รู้ว่าคดีมันจะไปทางทิศไหน
อืม
ทางเราผิดหรือว่าทางเขาผิด
อืม
แต่จากการที่เราดูคลิปแล้วเราว่าของเราเนี่ยไม่น่าผิด
เพราะเราวิ่ง
เพราะว่าคนทั่วประเทศเขาดูเขาก็พูด เป็นเสียงเดียวกันว่ารถพ่วงผิด 100%แต่การทำงานมันไม่ออกมาเป็นแบบ ในคลิปที่เราเห็น มันกลายเป็นแบบ 50-50 ซึ่งเราก็ไม่สบายใจว่าทำไม
อืม
มันไม่เหมือนกับที่เราคิด กับที่ทางกฎหมายเขาทำ
ทั้งที่จริงๆฝ่ายเราเป็นฝ่ายสูญเสีย
ใช่
อืม
เราเป็นฝ่ายสูญเสีย อย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ได้รับความเป็นธรรมถึงได้มาร้องทุกข์กับท่านผู้ว่า
มาคุยเรื่องคุณพ่อค่ะ
เออ เรื่องยังไงครับมันเป็นยังไงที่เราถึงต้องมากันวันนี้
เรื่องของพ่อยังไม่คืบหน้าค่ะ ยังไม่ได้ตัวคนร้ายแล้วตอนนี้มันก็หลายวันแล้วจน ได้ทำฌาปนกิจพ่อไปก็ยังไม่ได้ตัวคนร้ายเลยเรื่องยังไม่คืบหน้าเลยข้อตกลงเดี๋ยวเราต้องไปโรงพักอีกทีนึงว่าแล้วต้องไปตกลงกับเขาต้องไปคุยกับเขาว่าเขาจะเอายังไงอีกทีนึง
ไปคุยกับใคร
ไปคุยกับ
คู่กรณี
ค่ะ
เขาจะมา
ก็ยังไม่รู้ค่ะว่าต้องรอดูอีกทีค่ะ
แล้วเห็นว่าก่อนหน้านั้นเราก็ไปรอที่โรงพักแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ก็คือเขานัดว่าเขาจะมา เราก็ไปรอตั้งแต่บ่าย 3ยันทุ่มหนึ่งเขาก็ไม่มา
อืม
เราถามว่ารู้สึกอุ่นใจไหมก็อุ่นใจนะคะแต่ อีกส่วนหนึ่งก็ยังไม่อุ่นใจเพราะว่าเรายังไม่ได้ตัวคนร้ายเรายังไม่แน่ใจ
อืม
ค่ะ
ก็อยากให้เจ้าหน้าที่เร่งรัด
ค่ะอยากให้ช่วยตามตัวคนร้ายเพราะว่า อยากให้เขามารับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำ
เราอยากจะพูดอะไรกับคนขับไหม ในฐานะที่เราเป็นลูก
ถ้าพี่ดูข่าวอยู่ ก็ อยากให้พี่ออกมารับผิดชอบเพราะว่าคนทางนี้ก็เดือดร้อนเหมือนกันหนูเองก็เสียพ่อเหมือนกัน ค่ะถ้าพี่ดูอยู่นะให้พี่เปรียบเทียบระหว่างหนูไปทำกับครอบครัวพี่ พี่ก็อาจจะเกิดอาการเหมือนหนูก็คืออยากได้รับความเป็นธรรม
NT SME Pro Pack อินเทอร์เน็ตธุรกิจ SME เต็มสปีด ความเร็ว 1000/200 เพียงเดือนละ 599 บาท ฟรี เลือกได้ 1 บริการเสริม โทรฟรี 700 บาทต่อเดือน ซิมเน็ตท่อใช้เน็ตไม่อั้น ไม่ลดสปีด พร้อมโทรฟรี พื้นที่เก็บข้อมูล 100 จิก คลิกเลย www.ntplc.co.th
แหวนโบราณสืบตำนาน
นิลคือสัญลักษณ์ของความรักอันเป็นนิรันดร์นิลแท้คุณภาพดี ต้องผ่านการเจียระไนจากช่างฝีมือดี ผ่านการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ชื่อดัง ศูนย์ฝึกวิชาชีพอนันตพลพลอยการ สนับสนุนโดยกรมพัฒนาชุมชน และกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จำหน่ายนิลแท้ เครื่องประดับ สินค้าคัดสรรโอท็อประดับ 5 ดาว ชนะเลิศระดับประเทศ ของฝากอันล้ำค่าจากเมืองกาญจนบุรี รับทำเนตรพระจากนิลแท้ทุกรุ่นทุกขนาด และยังจำหน่ายเห็ดโคนเมืองกาญ 1 ปีมีครั้งเดียว นิลแท้เนื้อดี คุณภาพดี ต้องนิลที่ร้านอนันตพลพลอยการ โทรศัพท์ 034-512-144 บริหารงานโดย คุณกิมไนท์สิริพฤกษา
ขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
รักบ้านรักธานินปกป้องทานรัก